<laughs> ยืนยืนคอตกอะไรน้อง
แล้วชาวบ้านเขามาชุมนุมอะไรกันตรงนี้เนี่ย
ประท้วงไงมึงไม่ยอมให้ขนมปัง เออแล้วมันออกไป <laughs> ออกไปได้ไงนะ
กูกูกูเลยถามนี่ไงมึงว่าออกมาประชุมอะไรกัน
อ๋อกูแล้วทำไมอ๋อ นี่ไง เข้ามา
กูก็เลยสงสัยไงว่าประชุมอะไรกัน
นอน อยู่เป็นมึง
จะจัดใช่ไหม
<laughs> ไอ้เหี้ยตีแม่งไม่ขยับเลยวะ
ไอ้เหี้ยตาตาเขาแดงหมดแล้วนะ
แค้นเหรอแค้นแค้นเหรอฮะมึงแค้นเหรอมึงแค้นเหรอฮะ
เออพี่พี่เจ
อืม อุ้ย
เอาแล้วมาตีกูไอ้
อืมอืมแค้นเหรอ
ขุดไม่ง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 ขุด
แค้นเหรอ อย่าห้าว อย่าห้าว อย่าห้าวอย่าห้าว
อ่าเหล็กอยู่ แต่ยังอยู่เว้ย
อ้าว กดดังกูไม่ทำงานแล้วอะมันอุดไม่ได้มันอุดแล้ว คนเลยมาเกิดตรงเนี้ยมันมันมันคลิกขวาขุดไม่ได้อะ มันคลิกขวาให้เป็นพื้นเนี่ยไม่ได้มันต้องเป็นพื้นหญ้าเขียวก่อนอะกูก็งงเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนี้
มันไม่เหมือนกันนี่
ทำไงดีอะ
คือจะทำให้เป็นพื้นมันต้องเป็นพื้นเขียวใช่ไหมถึงจะเกิด
มันต้องเป็นพื้นเขียวก่อนถึงจะเอาพวกขุดให้มันเป็นดินแบบนั้นได้อะเออเป็นดินแบบนั้นมันเอาพวกขุดไม่ได้
อ๋อ ไม่เว้ย ก็คือแล้วมันต้องเป็นพื้นแบบนี้ด้วยใช่ไหมโกเลมถึงจะเกิด หรือไม่เป็นไรมันสวยเฉย
ไม่ไม่ถ้าเกิดเป็นบล็อกนั้นอ่ะโกเลมมันจะเกิดตรงบล็อกที่เป็นมันไม่ได้ขุดไง
ๆอืม
เพราะฉะนั้นกูเลยงงว่าจะทำไงให้มันเป็นบล็อกเขียวดีว่า นอกจากเราจะมีอะไรนะ ไอ้ skill ที่ขุดอะ skill อะไรนะ ไอ้ torch
ชิลทอดตลอด
เออ silk touch อะ ไอ้การไปไหน
เฮ้ย
ขอความเวลก่อนนะน้อง เนาะไปแหละ เจม
อืม
ไปปราสาทกันปะ
จะไปเรียไปไปขโมยของอีกแล้วเหรอ
อืม ไม่อยู่กูไปจนภัยคนเดียว เร็ว
เฮ้ย อ้าวไอ้สัตว์จะจามก็ไม่จามไอ้เหี้ยอะไรกูในชีวิต แป๊บนึงนะเอาของไปด้วย
การไปเร็ว
เป็นไรวะ
ไป ปราสาทไง
เอลี
ประสาทอะไร
ปราสาทไงเพื่อน
ประสาทแดก
<laughs> ปราสาทนรกไงไปเร็ว
โอเคไป ชุดอะไอ้เหี้ยของใครไม่รู้
อ๋อเอ้ยอ๋ออันนี้ก็รู้แล้วชุดใคร
เป็นกูเอง
กูรู้นี่แหละ ตอนนั้นกูถอดทิ้งไว้
<laughs>
เกี่ยวกูเอาโซสปีดโซสามมาใส่แม่งเลย
นั่นแหละของกูเองเนี่ย
ขโมยต่อกันอีกทีนึง ไม่ใส่นี้ก่อน
โอ้ยตัวนั้นมันน่ายิงจังเลยอือ
หมู
อืม
เฮ้ย
ไอ้วัวมันจุกกูอะ
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้ที่เผาเหล็กมันอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงที่ที่ขุดไง
เตาเผาเล็กอะ
ที่ขุดบล็อกอะ
A few moments later.
ดิฟดิฟดิฟ
ดีเลยเบอร์รี่
เอ้า นะจ้า ไป
เออ
โอ้
กูทำคนเดียวคิมมันหายหัวไปไหนไม่รู้
กูไปนั่งยิงผีมา
เออ
นี่กูยังเล่น ไม่จบระดับ hard ไอ้นั่นเลยอะไรวะ Shadow Village
เอาเอาการรถไปแล้ว เออในกล่องมีมีคันหนึ่ง
กูจะกลับไปได้ถ้า
มีมีในกล่องมีสองคัน
นี่ไงนี่ไงกำลังกำลังอีกคันหนึ่งกำลังกลับ
แต่กูไปได้แป๊บเดียวอะเพื่อนเดี๋ยวเซเว่นมา
อือ อือ
เอ้า
อืมตัวอะไร
เดอะพิษ
เฮ้ย ดาบอาบยาพิษเหรอ อู้ นี่แน่
อุ้ย
นี่แน่ โอ้ย
มาแล้ว
อุ้
ต้าถอย
ยไม่ใช่กู
ไอ้
เยอะ
กูอยู่หลังอยู่แล้ว
เหี้ย
กูมองไม่เห็นกูไม่รู้ว่าระยะตีขนาด
ไปไป ไปไป
สว่าอุ
ไหนก่อน้
ยน้ำจะเตก
อุ้ย
เออเออ
ยิงผิดไอ้เหี้ย
แล้วมันมายิงมาตีกูด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อนมันไม่เห็น
โอ้ โอ้ เออ
เออ
กันไฟกันไฟกันไฟ อ้าวไอ้คลิปไปแหละ
ไป
หัวกูแม่งไม่กันลูกธนูดิ
เอา
เดี๋ยวกลัว
เออ
ลูกคมๆเลย
โอ้ไอ้เหี้ยชื่อขึ้นขนาดนั้นกูคงโดนไอ้ skeleton ยิงมั่ง
ไม่ ไม่ได้โม้ไอ้กูปาไฟให้ไอ้ปากันไฟให้การอยู่ ไอ้คิมแม่งกระโดดฝั่งหน้าออฟกลัว
เช็ค
คอปเปอร์
ไอ้เหี้ยระวังบอกเลยว่าระวังเออประตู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 
ไม่มีเคยเห็น
นี่แหละนี่แหละ
มีไอ้ที่ขุด
บัวทองคำ
อะไรวะขวาน ขวานทอง
ไม่เสียน่ากลัวจัง
sharpness หนึ่ง แล้วก็ไอ้ shovel
อื
shovel silk touch
ม
อืม
ไม่เสียน่ากลัวจังวะ ทองทองทองพูดทอง
นี่ไงต้าเฮียติวทอที่เราต้องการ เอ้ยเดี๋ยวมันพั่วพั่วหรืออะไรนะ
เออ มันเป็นพวกไหมพวกเออของดี
พวก
เออ
นั่นแหละสิ่งที่ต้องการ
เป็น
ไอ้เหี้ยตามหาเลยไอ้เหี้ยแอดมินปะเนี่ยจัดฉากแล้วอย่างงี้
ตัดจะเฮียแล้ว
ปูปูได้ปะ
ยืนเย้ยวเย้ยวกับไอ้มิวข้างล่างเนี่ยแล้วก็กับแม่
กูเพิ่งมาเนี่ย เฮ้ย
ไอ้หลัง
อะไรยิงมา <laughs> เหมือนไฟเว็บ
กูก็ว่าอยู่
ใช่ใช่
นี่อ่ะ copper อีก นี่อ่ะเขาคม
ไม่มีค่ะ
นี่อ่ะล่วง
เย้ โคตรเอา
ก็ไม่มีมึงไง แต่อย่าง
ไม่ได้เอาทอสมา ไม่เอาทอสมา แล้วลาวามันหล่นอะไรอย่างเงี้ยลูก โอ้มึงหล่นได้บางทางมากอะ เออคิมเกินใหม่กูลืมบอกว่าให้เอากันไฟไปด้วย น้ำยา
โอ้ย ลำบากมากเวลาไม่มี ไม่ <coughs> มีอะไรสู้กับพวกมัน
เฮ้ยกูมีธนูกูมีธนู
อ่ะ
แก๊สอยู่เต็มเลย
เฮ้ยทำไม ฮะ ต้องไปสั่งหน้าร้าน
ระวังแก๊สนะแก๊สอยู่เต็มเลย
แล้วกูโทรไปตอนนี้ใครรับกู มันปิดแล้ว แล้วมึงโทรเดี๋ยวไปรับ
กระหอน แตงโม
อะไรครับเนี่ยใครยัดแยกมุมยัดอะไรกล่องมั่วซั่วกูตีมือแตก ไอ้มันยัดมั่วซั่วหมดเลย
ไม่พวกแตกไอ้สัส
ตีมือให้ อ๋ออย่าอ๋ออย่าอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ต้องเล่นก็ได้นะ
ฟาร์มเวลฟาร์มเวล ป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปูป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ปู ปิ๊ป๊อปปี้ป๊อปปี้ปู เฮ้ยกูเริ่มเกิดตรงนี้อ่ะ ไอ้จานไอ้ไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนอะ ไอ้พวกเหล็กอะพวกเหล็กอะ
อะไรวะ
ไอ้พวกพวกทองที่มึงได้มา
เนี่ย
ฮะ เอาเลยเอาเลย ขอขุดเอาดินก่อน
เออ
ผ่าน เก็บมาที่เถอะ
กัดไขมันกัดไขมัน
เอ้า
เอาฮาโนมายิงมึงดิ
เอ้า
เอ้ยเอา
เหี้ยนี่ มันกัดกูก่อนกูยังไม่ตีมันเลย
แย่เลยไอ้หมาปรี
อะไรวะการเอาธนูเอาไป
มึงก็ยิงมาสิพี่
กูจู่วะ อ๋อเนี่ยแหละเอาธนูไปดิ
มาแล้ว
<laughs> เอาธนูคืนไปดิ
แป๊บนึง เอาไปดิโยนได้ละ
อืมเดียวพอ อืม อืม ร้อย
บินอะไร หี้ย ไอ้แม่
เฮ้ยเหี้ย มึงหลบบ่ฮะมึงหลบบ่หลบหลบหลบบ่ เก็บเก็บบล็อกดินไปยัง
เอ้ยอ๋อมีมีมีอยู่ในตัวเก้าวัน
มามา
บอกยาด้วย
เออแล้ว เยี่ยม โรงงานกูให้ดำเนินต่อไปได้ ดำเนินกิจการ
มึงฆ่าสักทีเพื่อน <laughs> ไอ้แม่เจ๊
เฮ้ย ไอเด็กเฮียนั่นกัดกู
เออ
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันตีกูมันอยู่ไหนวะฮะฮะฮะ ฮะ
อยากโดนตีวะ แต่บางไปลงมาเลย
นี่ มาดินี่ มาดิ นี่ล่วงไปดิ มีเช็ดหลบด้วยล็อกหลบนี่ ตัวอัปเปอร์หัว
ล็อกหลบแบบดิจิมอล
ไม่เป็นนี่ว่าย่านี่ว่าไม่ได้ได้ละ รอ เดี๋ยวแล้วทำไมฝั่งนู้นมันหลุมระเบิดเต็มเลยวะ พวกนี้จะใช้พังนะครับซ่อมด้วยนะครับทำเองก็ได้พวกมีใครเอาไปใช้พัง ปองเป้งปอง ไม่กล้ามกันนะวัวเนี่ย
แล้วโดนตะแหลงอะไรเหี้ย
เออถ้ามันแรงมันคือดอกอะไร กุหลาบ
มันเป็นดอกไอเนี่ยไอดอก Nether Nether wart อะ เออไม่ใช่ Nether ward ไออะไรวะ
ไม่กูตกปลาแล้วแม่งไม่ได้สมุดเอนชาร์เลยวะ
Nether wart กูไม่ ไอเนี่ยนะไอจากตัวไอ skeleton ที่อยู่ในไอ Nether
เออ
มันต้อง
มึงมึงรู้
มันต้องขุดกี่บล็อกนั่นแหละเพื่อน
หึ
มันต้องสร้างขุดกี่บล็อกนั่นแหละถ้ากูจำไม่ผิดมันจะได้แบบ ได้ของ
สระว่ายน้ำมันอะ
ได้ของดีอ่ะเออ
ได้เดี๋ยวกูสร้างเองสระเดี๋ยวกูจะสร้างอันใหญ่ๆเลย
จำไม่ได้
เอาแป๊บ เอาฟาร์มเวลไปซ่อม คันเบ็ดกัน
เดี๋ยวนะหนังสือ mending ก่อนเดี๋ยว
อืม
จะเอาหนังสือ mending เหรอ
ตกจะตกปลา จะเป็นชาวเลละสระสระแค่น้ำน้ำแค่นี้ไม่พอสำหรับกูอ่ะ
เอ้าสกรรมมาออกมาแล้ว
อืมมาเลย
ไอ้บล็อกอะไรไอ้บล็อกนี่บล็อกดีๆออกมาดิ
แจ๋วดิ
ช่องไหนวะที่ไม่ได้แบบครับเก่งๆโคตรชอบเลย
ช่องกูไง <laughs> ไอ้กินเงียบ
กะหรี่
เฮ้ยบล็อกสวยๆเลย นี่อะบล็อกสปอนบ๊อบ <laughs> น้ำวางน้ำมันก็ไม่เต็มพักที ตัวตัวขอบขอบใช่ ลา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 ตัวนี้แล้วกัน ไหนก็วางแผ่นไว้เรียบร้อยแล้ว มีบล็อกอะไรเหลือเยอะไหม
มา
เดี๋ยวบล็อกจาก Nether ก็ได้วะ
Two thousand years later.
กิ่มไปไหนวะ เงียบไปเลย เย้ เอ้าทำไมตรงนี้ทำไม่นิ่งวะกัน
อืม
ตรงนี้ไม่นิ่งวะกัน
มันไม่ได้ทำไม
ต้องทำประตูออกฉุกเฉินแล้ว
มันก็ค่ายใหญ่อยู่ค่ายหนูก็ไม่ใช่เล็กๆพี่
ไปตกปลาครับไงวะ
ไม้สามอันแล้วก็ไอ้แยมุมห้อย ห้อยตรงเตงตรงเตง
ใช่ เดียวแต่ว่า แน่น แน่นนะคะหนูพูดเลย
กูได้ทุบทุบทุบสายทิ้งสักที
ใช่แล้วแน่นมาก
ฉันไม่ต้องการเล่นกับเธออีกแล้ว หนึ่งนะ
ร้อย
กูจะทำอะไรวะอ๋อกูยอมประตู
แค่แบบแดงอะร้อยกว่าคนอะ ยังไม่นับแบบเด็กฝึกเด็กใหม่
ทำไมครับไออัปเดต Minecraft ใหม่เนี่ยทำไมทำประตูมันคราฟคราฟให้หนึ่งทำไมมันต้องให้สามมัน
ไป
ให้สองอันไม่ได้อะ
ไม่รู้ต้องจองไว้อะแต่กูเห็นห้องเดียวเลย
แล้วที่แล้วพอใช้สองมันก็จะเหลือหนึ่ง
ไอ้ถ้าถ้าจะตกปลามาซื้ออย่าลืมมาซื้อไอ้นี่ด้วยนะหนังสือ
เออ
Enchant อะ Lucky of Sea
กูเห็น เนี้ย เดิม
ที่ เอ็น พี ซี มันมีตัวหนึ่งมันขายเวลสาม
อ๋อกูกูกูทำเรียบร้อยแล้ว
ใจเอานั้นแหละเอานั้นแหละ
ใช้อะไร
อืม
ทำเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้วแบบเวลารายการมันมีไลฟ์อะไรใช่ปะ
ใช้อะไรแรก
ใช้
เหมือนห้องนั้นอะ
ไอ emerald กับ
ไม่เป็นห้องเปิดที่ใคร
หนังสือ
เอามาเล่ายี่สิบสามอันแล้วก็หนังสือเล่มหนึ่ง
ไอ้มาเล่าสามอัน
แล้วก็ เออแล้วก็หนังสือ
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้วก็หนังสือ
แบบดูไลฟ์อยู่ดีๆอาจจะมีเนียน
หนังสือเล่ม
ยี่สิบสาม
เออยี่สิบสาม
ในรายการก็ได้อะ
ป่วยหมดพอดี
ยังไงแลกอันนี้ได้เอานี่มาแลกเป็นอย่างนั้นมีเนี่ยเอา stick เอา stick มาแลกตัวนี้ได้
แบบมีมีอยู่วันหนึ่งดูรายการไลฟ์ กูก็คือ
stick อะ
ณนนท์ก็เดินเข้ามาแล้วพิธีกรก็ชวนบอกว่าให้ณนนท์ช่วยเป็น
stick แลกตัวนี้ได้อยู่แลกได้ emerald
แล้วก็ช่วยกันสัมภาษณ์แล้วก็อ๋อโอเค
ไปทำอะไรวะอ๋อ
มึงเดินออกมาทำไมเนี่ย
อยากตายใช่ไหม
น่าจะ private
เวสติ๊กหมด อ่า
Stick together we are stun
นี่ไงใช้ไอ้นี่ได้นี่ไอ้ ไอ้ไอ้เคียอะไรวะไม้ไผ่
นะวะ นี่อ๋อเจอละ
ใช้ไม้ไผ่ครับได้นี่
เรียบร้อย ต้องใช้ละแอนวิล
อือฮึ
เรียบร้อยลัคกี้
ก็ ก็วันนั้น วันนั้นที่ประชุมอะ เด็กกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในค่ายยัดไปห้องได้
We got the move and move move it.
ใช่ อยู่ชั้นสามสิบนั่นแหละ อืม
อุ้ยเกือบตก